ถ้าเรื่องที่คุณเจอมันอึดอัดมากเนี่ย ก็ระบายมาที่ผมก็ได้นะ
นี่ ขี้เผือกนะเนี่ยเราอ่ะ ฮะ
ผมบอกเลยนะว่า ผมเนี่ยเสพดราม่าขั้นสุด
ได้ จัดให้เลย ให้สมกับความขี้เผือกของนายไปเลยดีไหม
โอเค
ฉันน่ะ หนีตามผู้ชายไปอยู่สวิต ไปตามหารักแท้ แต่ฉันน่ะ ดันเจอ ไอ้โรคจิต ไอ้ซาดิส ไอ้ วิปริต ฉันก็เลยหนีมัน หนีมันออกมา แล้วก็ คล่อม <laughs>
คุณโดนรถชนเหรอ
อืม ไม่ใช่อ่ะฉันน่ะ ขับรถไปชนจักรยานเลย <laughs> แล้วคนที่ขี่จักรยานน่ะนะ ก็คือ ลาน นะ
คุณอย่าบอกนะว่า หลังจากที่รถชนแล้วเนี่ยหน้าทั้งสองคนก็ มาใกล้กันแล้วก็
อื
จูบกันอย่างนี้เหรอ
ม อืม อืมเฮ้ยไม่ใช่
อ้าว
นี่ ดูละครเยอะไปนะเนี่ยเราอ่ะ ใช่ไหม
มันไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้เป็นแบบที่นายคิดเลย
เออ
แต่มัน โรแมนติก มากกว่าเยอะ เขาทั้งสุภาพ อ่อนโยน เขาฟังฉัน เขาเข้าใจฉัน เหมือนกับที่นายตั้งใจฟังฉันแบบนี้แหละ
แต่น่าเสียดายเนาะ ที่ผมไม่ได้หล่อเท่าเขาอ่ะ
อืม แต่ฉันน่ะไม่สนหรอกว่าใครจะหล่อหรือไม่หล่อ ฉันไม่เคยสน ฉันน่ะ รักเขา ที่เขาเข้าใจฉัน
แต่เขาก็ ไปแต่งงานกับคนอื่นก่อน
ทำไมอะ ทำไมอะ
ทุกคนมันก็ เห็นแก่ตัวกันหมดนั่นแหละ
แต่ลานา ไม่ใช่คนแบบนั้น ฉันรู้ดี
ที่คุณแก้ตัวแทนเขา แสดงว่า คุณยังรักเขาอยู่ใช่ไหม
แต่ การจะลืมใครสักคนอะ มันไม่ใช่เรื่องง่ายหรอกนะ แต่ฉัน จะลืมลานาให้ได้ ฉันต้องทำให้ได้เว้ย
ผมก็จะช่วยให้คุณลืมผู้ชายคนนั้นให้ได้
อืมไม่ต้องอ่ะ ฉันต้องทำให้ได้ด้วยตัวเอง
ไม่ว่ามันจะเกิดอะไร ต่อจากนี้ไปฉันจะอยู่ดูแลเธอ จะรักเพียงเธอ ไม่ว่าเธอจะเคยเป็นใคร จะผ่านอะไรมาขอจงอย่าเป็นกังวล นี่คือคนของเธอไม่ว่ามันจะเกิดอะไร ต่อจากนี้ไป ฉันจะอยู่เคียงข้างเธอ เป็น
เกลียดจังหัวใจที่มันโหยหาแต่ความรัก